อ่ะวันนี้ครับ โฟร์อีฟ มารับรางวัลอะไรกันบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้พวกเรา โฟร์อีฟ ก็ได้รางวัล Best Girl Group of the Year ค่ะ ใช่ก็ดีใจมาก ๆ เลย เป็นอีกปีที่ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทาง Guitar Mag ด้วยที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ เพราะว่าเชื่อว่ามันเป็นกำลังใจดีๆ ให้พี่ๆศิลปินหลายท่านด้วยที่แบบพอมีรางวัลนี้ขึ้นมาเงี้ยเราก็แบบโอเค เรามีแรงใจสู้ต่อแล้ว เรามีแบบแฟนคลับมีสื่อที่เขาแบบเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำเงี้ยก็แบบขอบคุณมากๆค่ะ
มันตื่นเต้นไหมครับเพราะรางวัลนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นรางวัลใหญ่พอสมควรเลยตามแม็ก
ก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าผู้เข้าชิงแต่ละคนก็คือมีแต่ตัวเต็งๆทั้งนั้นเลย แบบตัวท็อปในวงการทั้งนั้น ก็นั่นแหละค่ะ ขอบคุณ Guitar Mag แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่ร่วมกันโหวตให้กับพวกเรานะคะ เราก็จะทำหน้าที่เป็น Best Girl Group ให้ดีนะคะขอบคุณค่ะ
ครับมันจะเป็นแรงผลักดันให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้แฟนๆอีกไหมฮะ
แน่นอนค่ะ เชื่อว่าเชื่อว่าวันนี้พี่ๆศิลปินหลายคนต้องแบบมีแรงใจฮึดสู้ขึ้นมาแน่เลยขนาดเราแบบ เมื่อกี้ก่อนประกาศรางวัลเราได้มีโอกาสนั่งดูหลาย ๆ วงหลาย ๆ ค่ายเราก็แบบเฮ้ยได้ได้แรงใจอ่ะมันเหมือนแบบได้กลับมาดูอะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่ามันเหมือนเติมแรงให้กันและกันนะคะ
แล้วฝากขอบคุณแฟนๆเลยครับที่ติดตามพวกเราแล้วก็เชียร์พวกเรามา
อายไหม
อาตัวแทนมา
อายไหม
ค่ะ ก็พวกเราอยากจะขอขอบคุณแฟนๆ ทุกคน for I ทุกคนที่คอย support แล้วก็ติดตามคอยดูผลงานของพวกเรา แล้วก็คอยมางาน แอบเห็นมีแฟนคลับ พวกเรานั่งอยู่หน้าเวทีด้วย ก็ดีใจมากๆที่วันนี้ได้เจอกับทุกคนนะคะ ก็ฝากรอดูโชว์ด้วยค่ะ Hot to Hot ค่ะ
เออ
อย่างแต่งธีมนี้มาต้องพูดถึงสักหนึ่งเพลงแล้วแหละที่กำลังแบบมาแรงเลยตอนนี้
อ่า ก็เพิ่งปล่อยไป
เออ
ว่าเออเพลง Hot to Hot นะคะ เป็น เอ็ม วี ของพวกเราเพลงใหม่ของพวกเรานะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ดูได้ที่ช่อง YouTube ของ
ใช
หลายคนก็คือฮากับ
่
part เต้นแล้วก็ต้องมี part เพิร์ดยังไง
ใช่มีพร็อพแกมีแบบมี
อ่า
part อะไรเป็นกิมมิคเพลงอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าใครยังไม่มี part ก็ไปซื้อ part มาได้นะจ๊ะ
คือใครไม่มีพันนี่ตอนนี้ตกเทรนด์นะคะ
อ่าคนก็คนก็ชมกันเยอะว่าโอ้ยพัฒนาไปได้ไกลมากวงการ T-Pop ของเราเพราะ โฟร์อีฟ
ใช
เต้นสับทุกอ่ ย่างสับหมด อ่ะเป็นไงบ้างความรู้สึก
ค่ะก็ดีใจค่ะดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งใน T-Pop ค่ะที่เอ่อเรียกอาจจะเรียกได้ว่า run วงการอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยที่หันมาสนใจ
เออ
T-Pop มากขึ้น แล้วก็ขอบคุณทุกๆวงใน T-Pop ที่แบบช่วยกันทำให้แบบ T-Pop มันแข็งแรงมากขึ้นเงี้ย
อีกเรื่องนึงก็คือล่าสุดคือฮาที่ไปไปประเทศลาวมา
ค่ะ
สนามบินแตกไปเลยไหนเล่าให้ฟังหน่อยวันนั้นเป็นไงบ้างบรรยากาศอ่ะน้องไม้บ้างน้องไม้ไหม
อ๋อค่ะก็
บรรยากาศเป็นไงบ้างวันนั้น
จริงๆที่ลาวตอนนั้นเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ โฟร์อีฟ ได้ไปที่ลาวเนาะแล้วก็สนุกมากๆค่ะตื่นเต้นมากๆแฟนๆที่ลาวน่ารักมากต้อนรับอบอุ่นจริงๆค่ะวันนั้นดีมาก
ครับอย่างตอนที่โชว์หรืออะไรเงี้ยแฟนๆร้องเต้นได้หมดเลยไหมบรรยากาศแบบ
เสียงดังมาก
ดังมากดังมาก
เสียงกรี๊ดดังมากจนแบบ เอ๊ะ อันนี้เอียพังหรือเปล่านะทำไมเสียงข้างนอกดังจังเลย
เออ
ร้องเพลงเพราะมาก แล้วก็ดังด้วย แล้วก็เพราะด้วยเหมือนแบบ
พอจริง
สู้กับพวกเราไปด้วยค่ะ
แฟนๆเขาก็จอยแบบว่าอินสุดๆแบบมีขับรถตามอะไรด้วยเหรอเห็นว่า
หรอคะ
อันนี้ไม่
แบบว่าแบบแบบโชว์แบบเขาตามเราอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าสุดๆเลยไหมมีของขวัญอะไรไหม
อ๋อ
ก็มีแบบหน้าเวทีที่แบบทำกระดาษมา Welcome to Laos หรือว่าแบบ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ทำป้ายฟงป้ายไฟอะไรก็ว่าไปค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ คือด้วยความที่ว่าที่ลาวเขาก็ติดตามพวกเรา โฟร์อีฟ อยู่แล้ว ก็ดีใจที่มีหลากหลายคนมาดูพวกเราก็คือล้นออกหน้าฮอลไปเลยคือตื่นเต้นมากๆคนเยอะมากๆคนเยอะมากๆค่ะ
แล้วพร้อมไหมที่จะไปแบบทัวร์ประเทศอื่นๆหลังจากนี้ถ้าแบบสมมติมีแฟนๆต่างต่างชาติเนาะที่เขาอยากเจอเราอย่างเงี้ยไปไหม
ไปค่ะไปแน่นอน
ไปอยู่แล้ว
ไปสักเดือนละสองประเทศไหวไหม
ถ้ามีก็ไปค่ะ
เออ
สามสิบวันก็สามสิบประเทศเลย
ยังไงนะ
เอ๊ะไม่ต้องนั่งเครื่อง
ไม่อยู่ไทยเลยไหมแก
เออ
ที่สำคัญคือต้องพกพัดไปด้วย
อ่า
อ่ะ
ขาไม่หนึ่งพัดหนึ่ง
ปาหนึ่ง
เออ เริ่มเลย
โอเค
ครับ
เรียบร้อยอ่ะถ่ายรูป
Welcome to Star Society.